วันนี้ผมมาอยู่ที่บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับกิจกรรมโครงการทดสอบสมรรถภาพของข้าราชการตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับ วันนี้นะครับเราจะมาถามถึงความรู้สึกและความเตรียมพร้อมของพี่ๆข้าราชการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกันครับผมมาครับตามผมครับ
นับสองนับสามไปค่ะ
โอ้โห
สับใหญ่เลยไปแล้วค่ะ
โอ้โหครับรองเท้าเขียวนะ
ครับรองเท้าเขียวไปแล้ว
หน่อยนะสั่งงาน
ออกตัวเหมือนจะเอาถ้วย
ได้ถ้วยไหม
โอ้โห
ไอการทดสอบก็เป็นกรรมวิธีหนึ่งแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันต้องดูแลตัวเองมาเป็นต่อเนื่องฉะนั้นไอ้เรื่องตัวชี้วัดนะนะ ผมบอกว่าเป็นเรื่องที่ พื้นฐานมากเพราะว่าเบามากไปหน่อย ฉะนั้นต้องให้ให้หนักกว่านี้แต่ว่า
เบามากไปหน่อยเลยเนาะ
เบาเบามากไปหน่อยฉะนั้นเกณฑ์เกณฑ์แต่เขาคง
เกณฑ์พื้นฐาน
เกณฑ์พื้นฐานก็คงอย่างนี้แต่ว่าเราต้องทำให้ดีกว่านี้ แต่ว่า ตอนที่ทำให้ดีกว่านี้มันต้องมันต้องต่อเนื่องมันต้องทำต้องดูแลร่างกายต่อเนื่องแล้วก็จะไม่มีปัญหา ถ้าไม่ตรวจ ถ้าไม่ตรวจ ถ้าไม่ทดสอบเราก็จะไม่รู้ตัวเองเป็นอะไรมั่งแต่ถ้าเราตรวจเราทดสอบเราก็จะได้มีเรารู้ตัวเองแล้วเราจะได้ป้องกันถูก
ก็ฝากให้พี่ๆน้องๆข้าราชการตำรวจทุกคนนะครับก็อยากให้รักสุขภาพเพราะว่าแต่ก่อนของของผมก็เคยเป็นคนอ้วนมาก่อนอ้วนร้อยกว่าโลเลย ร้อยกว่าโลแต่มันมีจุดเปลี่ยนในชีวิตที่ว่าเอ้ยมันทำได้ ทำได้ก็จุดเปลี่ยนของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันก็อยากให้ทุกคนหาจุดนั้นนะครับแต่จุดเปลี่ยนของพี่ก็จะแปลกๆหน่อยก็คือไม่อยากให้เพื่อนลูกล้อว่าพ่ออ้วน ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตว่าก็กลับมาออกกำลังกายครับ
มาดันพื้นที่นี่เนี่ยผมต้องได้กี่ทีถึงจะดี
ดันพื้นนะครับถ้าตามเกณฑ์อายุนี่ก็ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ก็คือยี่สิบถึงยี่สิบเก้าก็ต้องดันถึงสามสิบหกถึงสี่สิบสี่ครับถึงจะดี
ครับ
และถ้าจะเอาดีมากก็ต้องขึ้นไป มากกว่าสี่สิบสี่ขึ้นไปครับ ถึงจะดีมากครับ
โอเคครับได้ครับผมไปเรามาดูกันครับผมจะได้กี่ที สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามเก้า
สามสิบเก้านะครับ
ครับผม
ถือว่าดีครับ
พี่นะครับ
ครับผม
ผมอายุยี่สิบสี่อ่ะ
ครับ
ผมต้องเกณฑ์เท่าไหร่ถึงจะดี
เออมันในในหลักของเอ่อการลุกนั่งนะสถานีนี้ก็มีเกณฑ์ตามอายุนะครับซึ่งใน ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า เนี่ย ถ้าต่ำกว่ามาตรฐานคือไม่ต่ำกว่า สิบ ครั้ง ปานกลางก็คือ สิบเอ็ด ครั้งถึง ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับแล้วถ้าดีมากก็คือ ยี่สิบห้า ครั้งขึ้นไปครับ
แล้วผมมันคือยี่สิบห้าต้องเกินยี่สิบห้า
ต้องเกิน ยี่สิบห้า ครับ
อ่าเรามาดูกันว่าผมจะเกินยี่สิบห้าหรือเปล่าไปไปดูกันครับ
ได้เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไม่นับ สอง หนึ่ง โอเคศูนย์ครบครับ
สมาร์ทครับหรือว่าผู้กองสมาร์ทครับผมมีความ มีความสุขครับเหมือนได้ออกมาออกกำลังกายตอนเช้า ซึ่งถ้าเกิดปกติ เราถ้าเกิดไม่มีโครงการอะไรดีๆอย่างนี้ก็จะไม่มีโอกาสได้ได้ตื่นมาออกกำลังกายตอนเช้าเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งด้วยนะที่มอบโครงการดีๆอย่างนี้ให้กับข้าราชการตำรวจ
ก็ฐานแรกนะคะ ฐานแรกที่ทำก็จะเป็น วิดพื้น
อ่า
อ่าแต่ของผู้หญิงมันอาจจะไม่ได้หนัก วิดเต็ม เราก็พอผ่าน
เป็นลมนะ
โอ้พี่วิจิตรนี่แข็งแรงมากครับ
นะคะรอบแรกผ่านไปตอน
แล้ววันนี้พี่วิ่งได้กี่นาทีอ่ะ
ห้านาทีครับห้านาทีกว่า
ห้านาทีถือว่าเก่งมากเลยอะพี่
กิจกรรมทดสอบสมรรถภาพร่างกายของข้าราชการตำรวจเนี่ยก็สืบเนื่องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเนี่ยได้มีนโยบาย เพื่อที่จะทดสอบความแข็งแรงของร่างกายของตำรวจซึ่งซึ่งข้าราชการตำรวจเองเนี่ยจะต้องปฏิบัติหน้าที่ ด้านต่างๆซึ่งบางทีต้อง ในการจับกุมผู้ร้ายหรือในการ ทำกิจกรรมต่างๆก็ต้องใช้ความแข็งแรงของร่างกาย ครั้งนี้ก็ของตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ก็ได้ท่านพลตำรวจโท สุรพล เปรมบุตรท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านก็มีดำริที่อยากจะจัดให้มีการทำกิจกรรมครั้งนี้เพื่อทดสอบร่างกายของตำรวจภูธรภาคหนึ่งเองก็เป็นผู้ที่เข้าร่วมโครงการ ในวันนี้ก็จะมีประมาณหกร้อยกว่าท่าน สามบกด้วยกันนะครับก็เป็นบกสืบสวนนะครับบกกฎหมายแล้วก็บกอำนวยการนะครับรวมทั้งสิ้นซึ่งอยู่ใน ที่ทำงานที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็เป็นครั้งแรกที่เราทำ เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้กับจังหวัดต่างๆครับ